ถ้าเกิดงานที่นักเรียนทำอยู่ตอนนี้มันไม่มีความหมายเลยเลย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เดี๋ยวท้ายคลิปมีเรื่องมาเล่าเหมือนเดิมนะจ๊ะ มาทำโจทย์ก่อน ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า both, in order that, if แล้วก็ despite ใช้ grammar ตัด choice ก็ได้ แต่อาจจะต้องแปลเล็กน้อยนะครับ ตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog มาฟังเฉลยละเอียดกัน ข้อนี้เริ่มจาก both ก่อน both แปลว่าทั้งคู่ ปกติแล้วในข้อสอบ TOEIC เนี่ยมักจะเจอพร้อมกับคำว่า and นะ แต่ both ก็อยู่เดี่ยวๆได้ ยกตัวอย่างแบบกลางๆก่อนแล้วกัน เช่นบอกว่า she is talented in both singing and dancing ผู้หญิงคนนี้เขามีพรสวรรค์ทั้งการร้องเพลงและการเต้นเพราะไปผับบ่อยมาก both แปลว่าทั้งคู่ both ทั้งคู่ ถัดไปครับคือคำว่า in order that ครูเบิร์ตหนูเคยเจอแต่ in order to แล้วมันต่างกันยังไง คล้ายกันมาก แต่มีจุดต่าง ฟังดีๆนะ ถ้าเกิดเป็น in order that มันจะแปลว่า เพื่อที่ว่า เพื่อที่ว่า ถือว่าเป็น conjunction เป็นคำเชื่อมประโยค ดังนั้นมักนำหน้าประโยค มักนำหน้า subject verb แท้ มักนำหน้า subject verb แท้ มักนำหน้า subject verb แท้ เช่นเราบอกว่า please finish your work early in order that we can leave สังเกต หลัง in order that มี subject กับ verb แท้ คือ we can leave ตรงนี้ can leave เป็น verb แท้นะฮะ ดังนั้นใช้ in order that ได้ แปลแบบนี้ครับว่า ได้โปรดทำงานให้เสร็จก่อนเวลานะ เพื่อที่ว่าพวกเราเนี่ยจะได้ออกไปงานอีเวนต์ตรงเวลาอ้ำพัชราภาอุตส่าห์เชิญพวกเราไปอ่ะ in order that ตามด้วยประโยค in order that ตามด้วยประโยค แต่ in order to ตามด้วย verb เพียวๆฮะ in order to ตามด้วย verb เพียว มันแปลว่าเพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เช่น ประโยคคล้ายกันเลยนะ บอกว่า please finish your work early in order to ensure we leave for the event on time. Ensure เป็น verb เพียวฮะ ได้โปรดทำงานให้เสร็จก่อนเวลานะแก เพื่อที่ว่าเพื่อที่จะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้มั่นใจว่าพวกเราอ่ะจะออกไปงานอีเวนต์ได้ตรงเวลา มันจะแปลว่าเพื่อที่จะ และตามด้วย verb เพียวๆฮะ ทวน in order that ตามด้วยประโยค in order to ตามด้วย verb เพียว in order that ตามด้วยประโยค in order to ตามด้วย verb เพียว verb เพียวคือ verb ที่ไม่ผันไม่เติม s ed ใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าภาษา grammar จะเรียกว่า infinitive if แปลว่าถ้า มันเป็นคำเชื่อมประโยค มักนำหน้าประโยคเช่นเดียวกันฮะ เช่น if it rains tomorrow if นำหน้า subject กับ verb แท้ ถ้าฝนตกพรุ่งนี้พวกเราอ่ะจะยกเลิกการไปปิกนิกนะ โอ้ยไม่อยากเออถ้าเกิดฝนตกอ่ะกลัวน้ำท่วมเดี๋ยวเปียกหมด ก็เลยไม่ไปปิกนิกละ if นำหน้าประโยคได้ และคำสุดท้ายฮะคือ despite แปลว่าแม้ว่าเหมือน although แต่ despite มันเป็น preposition ดังนั้นจะตามด้วยคำนาม despite ตามด้วยคำนาม despite ตามด้วยคำนาม เช่น despite his lack of experience แม้ว่าเขาอะจะขาดแคลนประสบการณ์ ไม่มีประสบการณ์นะ แต่เขาก็ยังสามารถทำโปรเจกต์เนี้ยได้สำเร็จ อย่างตั้งใจไว้ได้ได้ทำโปรเจกต์นี้เสร็จได้อย่างประสบความสำเร็จ สื่อประมาณนั้น despite ตามด้วยคำนาม คำนามในที่นี้ก็คือ lack นั่นเอง ส่วน of experience ตัวเนี้ยเป็นส่วนขยาย ถ้าเกิดเราตัดทิ้งไปชั่วคราว ก็จะเหลือแค่คำนามคำเดียวเห็นเปล่า ทวน grammar ก่อนฮะ despite ตามด้วยคำนาม if ตามด้วยประโยค in order to ตามด้วย verb pure in order that ตามด้วยประโยค และ both เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมักจะใช้คู่กับ and ในข้อสอบ TOEIC แต่จริงๆก็ใช้โดดๆได้ ใช้นำหน้าคำนามได้อาจจะหลากหลายนิดนึง เราจำแค่ความหมายไปก่อนแล้วกัน เรามาดูโจทย์ของเราครับ โจทย์ข้อนี้ใช้ grammar ในการตัด choice ซิว่าตัดได้ไหม หลังช่องว่างเนี่ยเราเจอคำว่า attic แปลว่าห้องใต้หลังคา เป็นคำนามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครูเบิร์ตตรงนี้ไง being cramped เป็น verb แสดงว่าเป็นประโยคแน่นอนจุดนี้ไม่ใช่ วิ่งเลยแบบนี้ไม่ใช่ verb แท้ วิ่งเลยไม่ใช่ verb แท้ เขาเรียกว่า present participle ใครลืมไปแล้วไปทวนด่วนๆในคอร์ส TOEIC Go นะ แต่ครูเบิร์ตครูเบิร์ตพูดสั้นๆ แล้วกันว่า โทษทีครูเบิร์ตพูดพาร์ทปาไหมมันคือ present participle present participle พูดสั้นๆ มันเป็นส่วนขยายประเภทหนึ่ง ตัดทิ้งไปชั่วคราวได้ ไม่ใช่ verb แท้ ดังนั้นจะเหลือคำนามอย่างเดียว ข้อที่ผิดแน่ ๆ คือข้อ B และข้อ C เพราะ in order that กับ if มักจะตามด้วยประโยค both อ่ะจริง ๆนำหน้าคำนามได้ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน despite นำหน้าคำนามได้ ต้องลองแปลดู เขาบอกเราแบบนี้ครับว่า แม้ว่าห้องใต้หลังคามันจะคับแคบ แต่ดีไซเนอร์ก็สามารถที่จะออกแบบซอกอ่านหนังสือที่สบายและอบอุ่นให้ได้ ดังนั้นความหมายมันขัดแย้ขัดแย้งกัน เราจะต้องใช้เป็น despite แม้ว่า มาดูศัพท์ที่อยู่ในโจทย์นะฮะ attic ห้องใต้หลังคา attic ห้องใต้หลังคา cozy แปลว่าอบอุ่นหรือสบายฮะ อบอุ่นและสบาย อบอุ่นและสบาย ส่วนคำว่า nook แปลว่าซอก nook ซอก แปลให้ฟังอีกรอบนะฮะ แม้ว่าห้องใต้หลังคาเนี่ยจะ cramped คับแคบ แต่ดีไซเนอร์ก็สามารถที่จะออกแบบซอกอ่านหนังสือที่อบอุ่นและสบายให้ได้ คล้ายๆกับแบบในรูปด้านขวามือครูเบิร์ตอะด้านซ้ายมือนักเรียนอะ both ไม่ได้ เพราะมันแปลว่าทั้งคู่ความหมายไม่เข้ากับบริบทฮะครูเบิร์ตเกริ่นไว้บอกว่า ถ้าเกิดงานที่เราทำอยู่ตอนนี้มันไม่มีความหมายเลย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ มีคำแนะนำนะ แต่ไม่จำเป็นต้องยึดเป็นสรณะก็ได้นะฮะ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องอลิสเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมาก พยายามทำงานให้เสร็จทัน deadline อยู่ตลอดเวลา มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาต้อง present ปรากฏไฟดับ การไฟดับครั้งนั้นเนี่ยทำให้ข้อมูลในคอมหายไปด้วย อลิสเลยคิดแล้วว่า โอ้ทำยังไงดีเนี่ย ไม่มีสไลด์ให้ present ฉันจะต้อง present ปากเปล่า แล้วจะทำยังไงให้คนฟังเนี่ยเขายังสนใจอยู่ อลิสเลยสอดแทรกอารมณ์และเรื่องราวในการทำโปรเจกต์ไปด้วย เนี่ยดิฉันนะทำโปรเจกต์เนี้ยร้องไห้ทุกวันเลยค่ะ เพราะเงินเนี่ยได้น้อยมากสงสารกันด้วยนะคะ คนดูก็สงสารด้วยหัวเราะเอิ๊กอาร์กอะไรไปด้วย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จสูงมากนะ ถึงแม้ไม่มีสไลด์ก็ตาม อลิสเลยรู้เลยว่ามนุษย์เนี่ย จริงๆ แล้วเขาไม่ได้ต้องการความ perfect กันทุกคนนะ เขาไม่ได้ต้องการความ perfect เสมอไปด้วย จริงๆ แล้วมนุษย์เนี่ยต้องการความเชื่อมโยง เวลาเขาฟังอะไรอ่ะเขาอยากฟังประสบการณ์ อยากได้รับรู้ถึงอารมณ์ของผู้ที่ถ่ายทอด เหมือนกับเราอ่ะเวลาดูซีรีส์ดูหนัง เราต้องการรับรู้ถึงอารมณ์ของตัวละคร ถ้าเกิดเรารับรู้ได้มันก็จะสนุกถูกไหม ดังนั้นอลิสรู้เลยว่าต่อไปนี้นะทำอะไรก็ตาม เช่นการ present ควรจะทำแล้วมีความหมายต่อคนฟัง ถ้าไม่มีความหมายอะไรเลยก็ไม่มีประโยชน์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า time isn't just ticks on a clock. Ticks คือเสียงนาฬิกาดังติ๊กติ๊กติ๊ก It's a dance of moments making history. History คือประวัติศาสตร์ เขาบอกว่าเวลาเนี่ยไม่ใช่แค่เสียงนาฬิกาฮะแต่มันคือการเต้นรำของช่วงเวลาที่สร้างประวัติศาสตร์ต่างหาก พูดง่ายๆก็คือว่าเขากำลังบอกเราว่า อย่ามองเวลาแค่ว่าทำงานเสร็จไป แต่จริงๆแล้วเวลาจะมีความหมายเมื่อเราให้ความหมายแก่มัน หรือมันมีความหมายต่อเรา ดังนั้นถ้าเกิดงานที่นักเรียนทำอยู่ตอนนี้ทำไปแล้วไม่มีความหมายเลยนะ ถ้ามีโอกาสแนะนำให้ลาออก เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จริงปะดังนั้นสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันควรจะต้องมีความหมายอะไรบางอย่าง เช่น งานเนี้ยถ้าเกิดเราทำสำเร็จนะ เราจะรู้สึกดีใจมากๆ เพราะมันมีความหมายต่อชีวิตเรามาก หรือคบกับคนเนี้ยเขาอะเฮ้ยคบไปแล้วสบายใจอะเขาเป็นคนที่ให้พลังงานในแง่บวกแก่เราอะเขามีความหมายต่อเราอย่างเงี้ยคบต่อได้ ดังนั้นทำอะไรก็ตามฮะควรจะมีความหมายในสิ่งสิ่งนั้น หรือสิ่งนั้นควรจะให้ความหมายแก่เราลองถามตัวเองดูนะ ว่าในทุกวันนี้เรากำลังได้รับความหมายอะไรอยู่ในชีวิตประจำวันครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า